บัดนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ ยี่สิบ ของข้าพเจ้านาง Ketsara Jirung ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพุตโต คุเนหิธารมาโนธานิ ปารมีหิจทิสติ ยาวชีวัง อหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนัตยังธัมมังจารามิโสทินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตตาคันชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปกิริสิขรตเตชันตริเควิมาเน ทีเป รัตเทสคาเมจัตตรุวคหะเน เคหะวัตถุมหิเขเตพมมาจยันตุเทวา ชลธาราวิสเมยคันคพนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวรส มุนิวรจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโรอายัมปทันตาธัมมสวนกาโร อายัมปทันตาธัมมสวนกาโรอายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปณมคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีระทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตะ ยาวหังสัมมาสโมสริตะ วัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยา ยุตคุณโค โยคาวสัปปะวัตตังอสุมิตยัมหิปิตะ เทวายถาทิทันเต เอกังวินาตติตาสารมะสัมภาเวนะโลเกกถาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติทุนทสัทธังวินยูหิปันทิตาชเนหิวิชัน ยะรูปังโลกัมหิ เกหิจิกถจุปรภานิยัง เกสัญจิสุทธุ วิธิตังคุณากายตายัง นาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุตปัสสตังมนาสิสุทธา ปาสาทธานัง ปุญญธิกานามะ สมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนามุขสรนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูช เนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสัยทังสัมมากิเรสมาลโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเร หุปเสวะนียังปา นาปา เนหิจาปิสรนังคเมนิยะเมวะตัสมาหิตังเตรัตนังสรนังคตัมหะ ลัตตินทิวังคณะเนสุนามัสสมานา ปูเชมาจาปีสัสตังสุปันสันนจิตตา ตัทธานุปาริจาริยาสทารตาจา ปุญเยนะตัทธสุกะเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธัมมวินายัมหิปมานาภุ ป มานะภูโตโลกุตตรพิสมา โยนิยโตสุโภชังตัสโสปนิสยจยายะอายัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิตโตสุปัสสทากาโร แปด บทม นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโหมะ โมหะมาราปะกันโถ สามังวพุทโธสุขโตวิมุตติวิมุตโต มารัสสะปาสาวิ นิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะทังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาทันจะวินายกัจจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทาโยชาโชโยวิยาตัสสะสัตถุตัสเสสิโลกัสสะวิ สุทธิมังคัง นินยานิโกธัมมทารัสสะธารีสา ตาวะโหสันติกโรสุชินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปราโมหปะทารังอุปสันตะ ทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนาสุขตานุโยโคโลกัสสะปาปูปะกิเลส ปาปูปะกิเลส เชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจา สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุ พุทธังสมาสีลทิฏฐิ ทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนะโมการอัฏฐกถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะ เตนิทะ นะโมมหาสังฆัญจะ นะโมมหาสังฆัสสาปิ วิสุทธสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายา รัตถสะทา รัตนัตตยสะสาธุกัง นะโมโอมากาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยสะสปิ นะโมการัปปภาเวนะวิคัญชันตุอุปัทวา นะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา นะโมการสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สกาสเกสุวิหารติกะปิระวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนาสัจจิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพพาหิวะ อรหันเตหิทัสส หิจะโลกธาตุหิเทวตาเยพุญเยนะสันนิปติ ตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะ อัตถโขจตุนังสุตวาสกา ยิกานังเทวนังเอตัสสะโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหารติกัปปิระ วัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัทธิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันตาหิอรหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุญเยนะสันนิปติตาโหนติภาควันตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจายัน นูนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมิตามาเตนุปสังก เมยามะอุปสังกมิตมาวาภควาโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยา มาติอัฏฐโคตาเทวตาเสยธาปีนามา นามาภลาวาปุริโสสัมมช สัมมชิตังวาพาหังปาสาเรยะปาสาริตังวาพาหังสมิ เชยะเอวเมวะสุทธาวา เสสุเทเว สุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอะทะโคตาเทวตาภควันตังอภิ วาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมายโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคันตัม หะอิมังธัมมสามยังทักขิตานเยวะอป ราชิตาสังคันติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตตะภิกขโวสมาทาหังสุจิตังอัตตโนอุชุกามะกังสุสารทีวะเน ตานิคะเหตวาอิทิยานิรักขันติปันทิตาติอัฏฐโขปะ อัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา คีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหัญจมะเมชาเตสรันติสุทธาวิ มาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคเตเส นะเตขมะคามิสันติอปยาภูมิงปะ หายามนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัฏฐโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุญเยนะภิกขเว ทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนตุตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อะเหสุง อตีตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา อเสสุง เสยยถาปิ มยหัง เอตระหิ เอ เยปิเต ภิกขเว ภาวิสันติ อนาคตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภาวิสันติ เสยยถาปิ มยหัง เอตระหิ อาจิกิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตตายิสามิ ภิกขเว เทว กายานะนา มานิเท สิเทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานังนา มานิตังสุนาถสาธุกัง มนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุ ภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวาเอตทะโวจา สิโรกามนุ สิโรกมนุกัสสามิ ยะถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตัตตาสมาหิตาปูทูสีหาวสันลีนา โลมาหังพา โลมาหังสาภิสัมพุโน โอทาตมานาสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลา พินโยปัญจสเตยัตตวาวเนกาปิระวัฏเว ตโตอามันตยิสัทธาเสสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะการุงสุตตวาพุทธสาสาสนัง เตสัมปตุราหุญาณังอมนุสานาทัสนัง อัปปเกสัตตมัทธคุงสหัสสัง อะทังสัตตริงสตัง เอเกสหัสสานังอมนุส สานามัทธสุง อัปปะเกนะมัทธมัทธคุงทิสา สัพพาพดุงอหุ ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานาจักกุมา ตโตอามันตยิสัทธาเทสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตายะเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตะยิสามิคิราหิอนุบุพโสสัตตสาหัสสะ วายคาภุมมากปิระวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โทมามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชัสสหัสสาเหมาวตายคานานัตตวานิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันนาวันโตวัสยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง สาตาคิราติสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อิเจเตโส ลาสสาหัสสายคานานัตตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนาวันโตยัสสสิโนโทมะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนาวันโตยัสสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ภุมพิโรราชคาหิโกเวปุรัสสนิเวสนัง พิญโยนังสตสหัสสังสยาคานังปยิรูปาสติ ภุมพิโรราชคาหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปริมันจะทิสังราชาทาตะรัตโถปัสสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายาสาสิโสปุนตาปิตัสสะภหาโวอินทมานามหพรา อิทิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโทมะมานาภิกามุภิกขุนังสวิติง วนังทักขินันจะทิสังราชาวิ โรหะโหวิโรหะโหตปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโน ยสัสสิโสปุนตาปิตัสสะภหาโวอินทมานามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิโรปโคปสาสตินาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตัสสะภหาโวอินทมานามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โทมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปะ สาสติยักขานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตัสสะภหาโวอินทมานามหพลา อิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโทมมานา อาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทารัต ทาตรัตโถ ตาทักขิเนนะวิโรหโกปชิมเมนะวิโรปโคกุเวโรตุ อุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทันทัตละมานาอัตถังสุ วาเนกเปราวัต ทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจนิกาสถา มายากุเดนตุเวเทนตุวิภูจวิภูโตสหะจันทโนกาเมเสกามเสโถจะกินนุมันตุ นิมันทุ จะปนาโถโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตะลิจินตาเสโนจะคัมพัจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาโคปัญจสิโขเจวะติมพโร สุริยวัชสาเอเตจัญญา จันเยจะราชาโนคันธปาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอะ ทาอะทาโค นาภาสานาคาเวสาลาสหตัญชกากัมพะสันรัตราอาโก ปายคาสหยาติภิยามุนา ทาตรัฏฐาจะอาโคนาคา ยาสสิโนเอราวันโนมหานาโค โสปาคาสมิติงวนัง เยนาคราเช สหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักโกเวหายสาเตวนามัชปตาจิตตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันท ตถานาคราชานามาสิสุปันนโตเกมะมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวะหายันตา นาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธังชีตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโต ยาสสิโนการกัญชามหาพิสมา อสุราธานาเวคาสา เวปจิตติสุจติจัมปะ หาราโทนมุจีสหะสตัญจะภาริปุตตานังสัพเพ เวโรจนามกาสันนายหิตวาภริงเสนังราหุพัทธา มุปะคามุงสมายโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยจะทา ตถาคมุงวรุณาวรุณา เทวาโสโมจายสัสสาสหเมตตากรุณา กายิกาอากูเทวายสัสสิโนทะเสเตสัทธะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโทมะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวโทจะเทวาสหาริจะอาสมาจะทุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาโกปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยามาสุ ปุรคิตานักขัน ตานิปุรคิตวาอาคูมันทวาวา อาคูมันทวลาหกาวสุนังวสะโวเสโทสักโกปาคาปุรินทโท ทาเสเตทัสทา กายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโทมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาโคสหภูเทวาชรมกิสิขาริวะอาริต กาจะโรชาจะอุมาบุพนิ บุพนิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอาเนชกา สุเรยรุจิราอากูอากูวาสวาเนสิโนทาเสเตทะสัทธากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโทมมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุส มานุสุตตมาทิฏฐาปทุสิกาโกอาโกมโนปทุสิกาอาทาโกหารโยเทวาเยจาโรหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสคากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโทมมนาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุตกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณาสะ สหโอทาตะคัญญหาปาโมคาอาคูเทวา วิจักขณาสทามันตาหาราคชา มิสกาจะยัสสสิโนทานายังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสสติ ทะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาดุสิตายามากัตถกาจะยาสสิโนสัมพิตกา ลามะเชธาโสตินามาจะอาสวา นิมมานรต นิมมานาราติโนอาโกอัฏฐาโคปารณิมิตาทะเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโทมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สันเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโน นามันวเยนะอาคันจุงเยจันเยสถิ สถิสา สหปวุตตะ ชาติมะคีลังโอคตินนามานาสวัง ทักเขโมคะตะรังนาขังจันทวังอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมันโต สหสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสพรัมมโรกานังมหาพรัมมพิธิทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยาสาสิโนโสเทเสถะอิสราอาคูปัญเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมาเกมาราเสนาภิกามิปัสสกันนะหัสสะมันทิยัง เอถะคันนะหะทะพันธถราเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรทะมาโรมุจะ มุจิทะโรจินัง อิติตตะมหาเส มหาเสโนกันนะหะเสนังอเปสยิ ปานินาตารมา หัจจะสรังกัตวานะเพระวังยะถาปุ ยะถาปาวุสโก เมโคธนายันโตสวิชุโก ตัต ตถาโสปัจจุทาวัตติ สังกุโทอาสยังวเส ตัญจะสพังอภิญญายะวะ วะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตมาระเสนาภิกันตา เตวิชานาถวิภิกขโว เตจะ อาตัปปมะการุงสุตตวาพุทธสาสนัง วีตราคา วีตราเคหิปกามุงเนสังโล มัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังขามา ภายติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ